ครับสวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 25 สิงหาคม นะครับ 67 วันนี้นัดกันที่เดิมสนามฟุตบอลอบจ.อุบลราชธานีครับ วันนี้เป็นวันที่2สำหรับเมื่อวานก็แข่งไปแล้ว3คู่ ส่วนวันนี้ก็อีก3คู่ครับ ตอนนี้คู่แรก เสื้อแดงครับ กางเกงดำพรีเมียมออโต้ สวัสดีครับ เป็น กำลังวอร์มอยู่ครับพรีเมียมออโต้ เรามาดูกัน วันนี้พรีเมียมพบกับ ทีม อุบลราชธานี ทีมรวมอุบล ศิวกรครับ ทีมรวมอุบลราชธานี ศิวกร กำลังวอร์มอยู่ครับ ดูบรรยากาศสนามฟุตบอลครับ นี้ กำลังวอร์มอยู่ ตอนนี้ดาวซันโวนับดาวซันโวอยู่บ่ทง แมน
บอครับบอ
ไม่ได้เนาะ
ยิ่งหายคออยู่
แล้วมาลุ้นเบิ่งว่ามันอีกใครจะเป็นดาวซันโว นะครับแต่ยังไม่จบครับ อีกอาทิตย์หน้า ครับหนึ่งประตู ตอมเหนียวตอมจอมหนึบ ซุปเปอร์แบ็คขวาจอมเหนียว
โอ้แม็กขวาจอมเหนียว
โดครับโด วันนี้เจอกับศิวกร เป็นยังไง
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว ไอ้คนที่เจอศิวกรไม่กลัว3 แต้ม
เพราะว่าถ้ากลัวแล้วก็คือไม่ได้ชิงครับ
<laughs> วันนี้แพ้ไม่ได้ นะครับ
ลูกลายไหลก็เป็นแนวนี้
อันนี้แพ้ไม่ได้วันนี้ครับ พรีเมียมออโต้เจอของแข็ง มวยคู่เอกก็แล้วกัน มาดูคณะกรรมการตัดสินคู่แรกในวันนี้ครับ วันนี้สนามสวยครับ สนามอบจ.อุบลราชธานี มีหลายสนามครับอบจ.มี10สนาม ชุดตัดสินคู่แรกวันนี้ครับ อันนี้ช่อง YouTube ช่องอะไร
ของทางพรีเมียมครับของเฮียบูครับผม
ช่องอะไรชื่อช่อง
ไอเฟซบุ๊กแกนะครับ
อ๋อ Facebook พรีเมียมออโต้เนาะ ครับไลฟ์สดนะครับ ดูได้ทั่วประเทศ นะครับ ช่องของพรีเมียม
ตลอดแต่มึงไม่เกลียดกูเพราะเวลากูจะมาตัดสิน
อันนี้ครับบอ อันนี้เจ้าของผู้จัดการแข่งขันครับผอ.
สวัสดีครับ
พงชีมูลครับรายการนี้ครับ
ผมเจอหน้าท่าน
โอ้รถติด โอ้ยรถติดเลยวันนี้
หัวหน้าไงผมเป็น
เขาสอบกพเด้อ
อ๋อ
คนทั่วอีสานทั่วประเทศ 35,000 คนมา
อ๋อ
อย่าไปหลงกับ
ไกลแล้ว
กสิเรื่องละ
ครับครับครับ ลูกผมไปสอบไปขอนแก่น สวัสดีครับพี่หลังสวัสดีครับ พี่หลังควบคุมเหมือนเดิมเนาะเกมนี้คู่แรก
มันควบคุมอะไรควบคุมคุกหรือควบคุมอะไรครับ
ผู้ควบคุมในการตัดสิน
มันจะนึกว่าควบคุมคุก
<laughs>
แล้วหัวหน้าอย่าเดี๋ยวเวลาเป็นพิธีกรโฆษกอ่ะอย่าบอกตารางบอกโปรแกรมการแข่ง
ใช่ครับ
ถ้าตารางเนี่ยเอานักกีฬาเข้าคุกหมดเข้าตารางหมด
ครับ <laughs> ติดคุกหมดเลยติดคุกติดตาราง
บอกโปรแกรมการแข่งขัน ไม่ใช่
ครับ
ตารางการแข่งขัน
นะครับพันจ่าอากาศเอกครับพี่หลังถาวรสุขันธีเป็นผู้ตัดสินตรงฉินนะครับเป็นเป๋าบุญจิ้น จริงๆครับ
พันดงยังอีกนี่เจ้า
อันนี้เนมาจ้อนกองหน้าเราวันนี้จัดไป
ยิงอะไรนะยิง8เลยนะ
โอ้โหยิง3ยิง3จ่าย5 <laughs> ยิง3จ่าย5แน่นอนวันนี้สตาฟโค้ชครับสวัสดีครับสวัสดีครับสตาฟโค้ชครับสตาฟโค้ชสวัสดีครับ นี่เสียงดังหน่อยเด้อ เสียงดังหน่อย อันนี้ไลฟ์ออกช่อง YouTube เฉยๆครับ
ในนักกีฬาเชิญครับเชิญครับนักกีฬาเชิญครับเชิญครับ
เปียวสีดังเนาะเปียว
เชิญครับ
นี่นะครับบรรยากาศ แบบ เฮฮาปาร์ตี้ครับ
เชิญครับเชิญ
อันนี้ศิวกร
มาก่อนเลย
เดี๋ยวไปดูศิวกรหน่อยครับ โอ้สวยจริงๆเว้ยเสื้อแดงเสื้อขาวกางเกงแดง วอร์มพร้อมเพรียงกันโอ้สวยๆครับนี่ครับ เต็งแชมป์ศิวกร นะครับอันนี้ จานุกูลมาควบคุมเองแมตช์นี้ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีนะดียาว
ครับดีครับ วันนี้มั่นใจเท่าไหร่ครับอาจารย์ เจอกับของแข็งเหมือนกันนะ
ครับ 100% ครับ
โอ้โห ทางนั้นก็ไม่ยอมทางนี้ก็ไม่ยอมครับ
ครับเกมกีฬาสนุกสนาน
ครับสนุกสนานก็สู้เต็มที่
ครับในเกมกีฬา
อันนี้เป็นมวยคู่เอกโอ้โหครับนี่ ผู้นำ เอาออกช่องทำกินแผ่นดินทองครับอาจารย์แมนครับ YouTube
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
นานๆค่อยไลฟ์ดอก
เลย
ผมจะเอาแบบบ้านๆแบบขำๆแบบไปเรื่อยๆกันเอง
คิดดีทำดีเลย
เรามีคนดูอยู่ประมาณ 1,000 คน ครับ
อะไรนะแผ่นดินทำแผ่นดินทอง
ครับ ไอ้ทำกินแผ่นดินทอง
ทำกินแผ่นดินทอง
ครับ
เข้าไปดู
ก็ไลฟ์แบบไปเรื่อยๆแบบ สัพเพเฮระ วันนี้เปียกมานำทีมแล้วครับวันนี้มาจากโน่นนะครับบุญทริกครับนี่นักเตะจากบุญทริก ธรรมดาครับมาดูมาชมกันครับ พร้อมเพรียงกันดีมากเลยครับ ศิวกร ถม นะครับ วันนี้เมื่อวานนี้ท่านเฮียบัวเพิ่นมานั่งสุ่มเบิ่งฟอร์มอยู่
เบิ่งฟอร์มไป
เบิ่งฟอร์มมันมีหลายที่ใหม่
อ๋อครับ
ที่มาจากตะการ
ครับ
ให้มาสุ่มเบิ่งนักเตะ เฮียบูครับ ฤดูกาลหน้าครับบ่ผ่านเราบ่จักแล้ว เราอาจจะ ฝากช่องด้วยนะอาจารย์ ทำกินแผ่นดินทองเขาไปดูก็ได้ครับครับ
มายืดยืดก่อนยืดก่อนยืดยืด
ครับ นะครับมือประตูครับเปลวครับเปลวนี่ หมวดเปลวโอ้โห วันนี้มาพร้อมด้วยความสามารถ กวินก็บินได้ แต่เปลวทำไมบินไม่ได้ครับวันนี้เปลวจัดไป โอ้โหครับ นี่คือผู้นำทีมครับนี่โอ้โหเป็นกัปตันทีมครับ สีครับ จานช้างครับ มาดูครับ คู่เอกในวันนี้คู่แรก คู่เอก นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาชมครับ ผู้จัดการ คณะกรรมการเรียกเรียบร้อย บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ฟ้าสาง มีเมฆนิดๆครับไม่ร้อน ไม่ร้อนไม่หนาว นะครับไม่ร้อนแต่ไม่มีฝนนะครับ
อีสานครับกำลังจับฉลากกันเสร็จแล้ว
ครับ
อยู่ใต้ร่มไม้ จับที่ไหนครับอาจารย์ นี่จับฉลากอยู่ตรงนี้ จับนี่บอก โอ้ยจัดไงอยู่เลยเพื่อน แข่งวันที่31แข่งแล้วมันจะสิมาร่วมเพื่อห้าตอนแรก
มาดู ซุ้มของนพรัตน์ครับคู่ที่สอง สวัสดีครับป๋าด่วน
สวัสดีครับคุณยาว
ครับ
มาเชียร์
มาเชียร์ครับ
มาเชียร์แล้วก็ตกรอบแล้วนาควาย
โอ้นาควายโอ้โหเนี่ย เสื้อลายขาว
แต่นพรัตน์ยังลุยอยู่ต่อใช่ไหม
มีลุ้นอยู่ถ้าชนะวันนี้
วันนี้แข่งกับไข่โขง
ใช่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 มีลุ้น
วันนี้เนี่ยคู่บิ๊กแมตช์
เสมอก็ไม่ได้นะนพรัตน์
มันต้องชนะอย่างเดียวเลย
ชนะอย่างเดียว
ที่นะ
ครับครับ
เชียร์
สุดยอดป๋าสุดยอด นี่ซุ้มนพรัตน์ครับแพ้ไม่ได้วันนี้ <laughs> ต้องชนะอย่างเดียว
แพ้ยุบทีมไปเลยครับ
โอ้โห
แอดมิน
เอาขนาดนั้นยุบสโมสรบอก
ไอ้ยาว
ฮะ
แอดมิน ไลฟ์ไปเลย ว่าถ้าไม่สามารถ
อันนี้คนนี้
ถามผู้จัดการทีม
ท่านประธาน ท่านประธานว่าไง
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
คุณบอกเรื่องนี้กูชนะเขาทุกที่เลย
เพเฮละครับ ท่านประธานครับตามมะละกอครับที่นี่คือซุ้มของนพรัตน์ครับนพรัตน์ครับ FC เตะคู่ที่สองครับ โอ้โหดวงครับนี่เดินทางมาจาก อำนาจเจริญมาก่อนเพื่อนเลย
ตะวันทบนี่ละ
<laughs> รออยู่แถวนี่วะ รออยู่แถวนี่อ่ะครับ
เห็นหลังคาเงื่อนอยู่เห็นว่ากันได้
เดี๋ยวนะครับมาดู เคครับเดี๋ยว ขอตัวก่อนนะครับ